สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนค่ำ ตอนนี้เฮากำลังเตรียมสถานที่ที่จะปลูก
กะหล่ำดอก
กะหล่ำดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ผักกาดดอก
กะหล่ำดอก
สบายดีจ้า
นี่คือเบี้ยของเรา
เราจะมาหากบ
<laughs> เออ ลองหื้อมาดูเฮ้ย ว่าแถวมันมีกบ อันนี้เฮาหื้อออกหว่างกี้นี่พี่น้อง เฮาสับออก แต่บ่าวเอื้อบ่ได้ถ่าย เฮาสับออกเลยทุกคน เนี่ย เราไม่ได้รอเอาขนงขะแหนงมันนะ เราเอาออกเลย เพราะว่าหัวมันเราตัดแล้ว อันนี้เอาไปให้เป็ดเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าสิให้มื้ออื่นเช้า เพิ่นว่า เพิ่นสิกองไว้นี่ก่อน แล้วก็คุ้มเดิมคุ้มเก่าพี่น้อง เฮาสิลงอันกะหล่ำดอก เจ้าคือบ่สะออกไปทางพุ้นโลดเฮ้ย มันมีค้อนอันนึงนะหั่นนะ กันเจือน โอ้ พุ้นแล้ว เขาสิจูดกะจูดอยู่หนองพุ้นแหล้ว ไปจูดในไส เต็มหมดแล้ว สะ สะ <laughs> มาสะ สิตั้งกล้องไว้ <laughs> โอ้ย เบิ่งคือบ่หนาว ลมมาก็เย็นๆ เนาะ มันออกอยู่อันนี้เจ้านะ
จะไปเหยียบได้
มีกบไหมเอ่ย
ฮุบซะแม่
กบอยู่ตรงนี้ด้วยไหมเอ่ย กบมันทำเกลือเด้อ กบเป็นทำเกลือ คือเครื่องออกเนาะ เพราะว่าตะกี้บ่าวเอื้ออันปกหญ้าไว้ ปกหญ้าไว้ให้มันตายว่า
มันบ่ตาย มันแห้งหก
มันก็ตายอยู่เฮ้ย
เก็บเอาดอกไม้นั้นมาปลูก มาปลูก มันเป็นดอก
แล้วก็ตัดมะเขือจะออก มีได้ขายมะเขือ
แต่จะมาซอกกับมะเขือกันไม่ได้นะ
งานใดก็บ่เห็นว่าสิซื้อมะเขือ นี่ก็สิซื้อเด้ เอาพวกเหงากล้วย จะเขียดและกบมันจะไปเบิด เอาออกบ่ใหม่
เอาโลด ดึงเอาไว้ที่เตอ
ฮะ
ดึงไปไว้ทางเตอพู้น
เตอเซอ
พู้นเตอพู้น
ก็มายกนะแม่
ยกโลดแหละ
บ่ ไปไว้นำหมู่พู้นไป ไป
หมู่มันสิเลย
กองเสา
อย่าแล้วไว้นี่แหละ
ไป
อะ เขต มีแต่เขต
อันนี้มันเป็นตาพังนี่นะ หั่นนะ พยายามมันเจือน ผมก็เลยเอาไม้มารัดไว้ นี่คือสิบ่เจือนอยู่เนาะ
โอ้ เห็นไหวก็บ่เห็น มือ
โอ้ เป็นลีลาอยู่แล้ว ไปไว้ก่อน ยกไม้ไปไว้ก่อนเนาะ มากินหินเจ้าเนี่ย มากินหิน ไป เดี๋ยวขุดหลุมก่อนพี่น้อง เจ้าสิปลูกล็อกตัวรูปนั่นบ่ ตัวเทิงนี่
เสียออกสิ
โอ้ นี่ เขียด คือกบ
เพราะเราก็จะคือกบนะ เมื่อเสาร์เนาะ
ว่าไปหาขุดกบ
นี่งู
มันไม่เป็นนี่นะ ออกแล้ว ค่ะ กินดิ มา มา มาทำอะไรปลูก อันนี้เอาขึ้นข้างบน มันคือปูนไม่ใช่เหรอ
นี่นะ
ขอโทษ หวงแหนเหลือเกินนะ มะเขือนี่
โอ้ ก็สิได้ปลูกมัน
ไป
ก็สิเอาดอกไม้มาปลูกรอ ตอนนี้จะเป็นบท
จะเอาบานมาอยู่โหลด
เจ้าว่าใหญ่เบิดแล้วบ่จักมัน
เออ มันใหญ่จนสิออกดอกแล้ว คือสวรรค์นะ ปลูกแล้วเพราะว่าออกดอกแล้ว
เฮาก็เด็ดดอกมัน เห็นแหละ
เอาปูนมาห่อปูนชั้นเลย
บ่เด้อ อย่ามาใส่ข้อยเด้อ
ของเก่าเลย
กะหล่ำดอก กะหล่ำดอก ฮะ มันหลายนี่เนาะ ปลูกใส่ขุมเก่ามันสิงามอยู่บ่
มันคนละตัว
ใส่ต้นละสองขุม เอ้ย ขุมละสองต้น
ต้นก่อน
ขุมละต้นมันก็ห่างโพดละว่ะ เปลืองพื้นที่ ขุมละสองต้นก็คือขุมละสองต้นโลด
กะหล่ำดอก ได้กินอยู่เนาะ อันนี้ปลูกไว้เขาได้กิน
ซาเขาซาได้ซาดีซาโตซาเป็น แม่นว่าบวชแต่สะดุด
โอ้โห ปลูกไว้กินไม่ได้ เขาบ่ได้ปลูกขายดอก ปลูกไว้คัด ปลูกไว้อันนี้ อันนี้มาก ถ้ามันขายได้ก็ขายไง เออ แค่นั้นแหละ
ส่ำมันสิงาม ข้าวปีนี้ 40-50 เป่า
50 เป่ากับถ้ากินไปได้ครึ่งนึง
เดี๋ยวมันก็จังจะเลิกปาก
เดี๋ยวบ่ได้ปลูกฮอดที่ ปลูกบ่วะ ปลูกไปเนาะ ปลูกฮอดเทิง สั่งขี้หนูมาลง 40 สอบพี่น้อง ครับ หมดไปที่เรียบร้อย คนอื่นเขาปลูกแล้ว เราเพิ่งปลูก ไม่เป็นไร เราปลูกเป็นรุ่นๆ ไป มันสิบ่นะ สดบ่ได้ กวาดเอางานบ่ มันสูงตัว
มันก็ยุบ
เอา มาหาบาดหนึ่งบาดเดียว ใส่ปุ๋ยฮองพืชแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเราก็จะเอา หยังบ่ได้เอาฮากมันออกบ่
เบิดแล้วบ่เนี่ย รดน้ำเสร็จก็ปลูกเลยทุกคน หมดเลย เพราะว่ากะหล่ำปลีมันมักน้ำ จิ้มเอาเบี้ยมันไปปลูกพี่น้องบัดนี้ นี่ไงทุกคน แต่ต้นมันไม่ค่อยใหญ่เนาะ เนี่ย อย่างนี้ได้อยู่ เนี่ย เอาไปเลย นี่ เบี้ยพันธุ์ นี่ ลกเอาเลย นี่ นี่ ใส่สองบ่ หรือใส่หนึ่ง
ฉันใส่สอง
ฉันจะใส่หนึ่ง แล้วแต่เธอ มืดแล้วเด้พี่น้อง เขาว่าให้เจ้าเปิดไฟ เจ้าก็บ่เปิด มาพี่น้อง มาปลูกผักกาดดอกนำกัน ข้อยสิปลูกทางเทิง ให้เพิ่นปลูก โอ้โห ฉันละทั้งถ่ายคลิปทั้งปลูก ถ้าบอกว่าแข่งกันของใครจะต้นใหญ่เนี่ย ค่อยยังว่า นี่พี่น้อง เนาะ แล้วก็ปลูกอย่างนี้แหละ เนี่ย ปลูกลงดิน ประมาณนี้ ส่ำเนี้ยแหละ นี่ โอ้ เบี้ยตัวนี้ นี่ ก็ปลูกส่ำนี้แหละทุกคน แต่ว่ามันจะสวยไม่สวยนั่นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ นี่ นี่ เสียงก็สิฮือฮาฮือฮาแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ตันดัง หายใจทางปาก นี่ ปลูกใส่ขุมเก่าเด้พี่น้อง ขุมเก่ากะหล่ำปีเราน่ะ ก็เยอะอยู่นะเธอนี่ นี่พี่น้อง ปลูกกะหล่ำปีด้วยกัน
หนาว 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 เริ่มล่มมาอีกเด้
กะหล่ำดอก กะหล่ำดอกสวยๆ ใส่สองเหมือนบ่าวน้ำก่อน กันมันตาย เนี่ย เราไม่ต้องเอาต้นใหญ่นะทุกคน เราจะต้องบงต้นเล็กๆ ถ้ามันสวยมันก็สวยขึ้นไปเลย เอาไหม
ไม่
อ้าว มันก็เหลือสิถ้างั้น เอ้า เธอปลูกสองต้น เอ้า สองต้น อันนี้ต้นเดียว ต้นนี้ไม่น่ารอด เอามาอีกสาม มืดแล้วพี่น้อง ตะเว็นลงไวๆๆๆ ละ เริ่มเย็นเริ่มหยังละ แต่ว่าเดี๋ยวบ่าวเอื้อก็ยังสิไปหาหดอันสวนอยู่พี่น้อง เติมมาจักเบี้ย นี่นะ ของฉันสอง ของเธอหนึ่ง เอ้ย ของฉันถึงนี่ อันนั้นของเธอ ว่าของใครจะสวย
ฉันก็จะเอาปุ๋ยมาใส่เยอะๆ มันจะได้สวย
ๆ อันนี้ปลูกสองพี่น้อง เพิ่นปลูกสอง สวนของบ่าวเอื้อนะปลูกหนึ่งเนาะตัวนี้ เอาละพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเอื้อบ่าวน้ำก็สิขออำลาพาจากก่อนละกัน เบิดสู่ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อแหน่เด้อทุกคน ปลูกผักแข่งกันพี่น้องมื้อนี้ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี พระจันทร์สวยจังเลยข้างด้านหลัง